ขอได้ไหมขอเถอะขอเถอะผมร่อยหรอมากเลย เอาว่ะเขาล่อเราตรงนั้นเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกระโหลกเขียวอีกแล้วโอ้โหไม่มีตัวตีไกล Lotus Lotus อีกแล้ว Lotus อย่างนั้นเหรอ ลองเล่นด่านอื่นมั้ยครับผม เล่นแต่ด่านเดิมๆซ้ำๆก็เบื่อนะ ก็
I serve.
ด่านนี้ เราก็จะมาเก็บน้ำตรงนี้ก่อน ข้าวมันน้อยเนอะเนี่ย ข้างล่างมีนาข้าวใหญ่อยู่ว่ะ เดี๋ยวสักกลางๆเกมค่อยไปนะ อืม เราควรทำอะไรก่อนดี Training Yard Forge หรือว่า Blade Garden อ่า Training Yard ก่อนแล้วกัน ตรงนี้เลย ไอ้ข้างขวานี่ไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เก็บข้าวแล้วไปช่วยกันสร้าง
I toil.
อ่า
I am humble.
ฮะ เก็บน้ำเนี่ยทางขวานี้น่าจะไปได้มั้งเนี่ย มีทางไปอย่างนี้ เออ ต้องระวังหินหรือเปล่าเนี่ยฮะ
I tend.
ก่อนนะ เก็บน้ำก่อน โอเคสองพอ แล้วก็ นี่เอาประมาณตรงนี้ เดี๋ยวเผื่อไว้สร้างบ่อน้ำ
I serve.
แล้วก็ เดี๋ยวเอาไปฝึกเพิ่ม
I toil.
ก็เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับผม พอดีว่ารู้สึกเจ็บคอนิด
My weapon is yours.
ๆ โอ เค
Show me the way.
ขอ มาดูฝั่ง
I am yours.
นี่ไงมันข้ามกันได้นะปะ
My soul is yours.
ระวังหิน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 ระวัง หิน
Show me the way.
ระวังนะอย่านะอย่านะ
My soul is yours.
อย่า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 
My life is yours.
โอ้แน่ ไม่ครับผมนี่
Show me the way.
วิ่งหลบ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 เราจะเอา
My weapon is yours.
หินอ๋อ
Your will be done.
ขอหิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตกครับ ไม่ไม่อย่าอย่าอย่านั่นไงเฮ้ยเลื่อนรถนิดเดียว
My life
เดี๋ยวไปไปดิเออ นี่
Your will be done.
นี่ไปไหนมานี่
Bow to the Lotus.
เอ อจบ แล้วก็สร้างเลย Blade Garden
Worthless.
ตรงนี้ โอเค
I am humble.
สร้าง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 
My weapon is yours.
แล้วก็ขอไปดูสิ
Show me the way.
ฝั่งนี้จะมีเหมือนกันหรือเปล่า ถ้ามีนี่บันเทิงนะบอกเลย
Your will be done. My weapon is yours.
เอ้ยมีว่ะมีว่ะเอามา เล่นดิเอามาเล่นดิ
Your will be done, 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 done.
เอ้ยมาแล้วมา แล้วมาแล้ว เอาอย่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 า ถีบ
I am yours.
โอ้โหหลบได้
Show me the way.
no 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 ถีบขึ้น
Your will be done.
no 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 ไม่เอาไม่เล่น
I am yours.
เราวิ่งวิ่ง วิ่ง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 อ่าเล็ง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 
Your will be done.
ถีบไม่โดน
My life is yours.
เราเราไม่เอาดีกว่า ไม่เอาคนละเราเล่นเราเล่นฐานดีกว่า
Show me the way. Your will be done.
ขึ้น ถีบเอ
My weapon is yours.
อแบบนี้
Show me the way.
แล้วก็
Your will be done.
ถีบนี้ เรียบร้อย
Show me the way. My soul is yours.
หนึ่งที่ ถีบใส่คนนี
Show me the way.
่ แล้วก็ลบ ลบลบลบอีกทีหนึ่ง
Your will be done.
นี่แล้วก็ แล้วก็อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งให้มันเด้งมา
My life is yours.
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา <laughs> ตายคู่ คุ้มอยู่
Am
คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ โอเค เดี๋ยวผมสร้างป้อมไว้ดีกว่า อ่า เอาไว้ตรงทางที่มันเป็นทางตัดผ่านนี่แหละ กันไว้ไม่ให้เขามา บังคับไง บังคับเลยไง ถ้าจะมาต้องเคลียร์ป้อมก่อน ไม่งั้นก็อ้อมมา โอเค จัดเลย เก็บ เดี๋ยวต้องฝึกเพิ่มครับผม
Show me the way.
โอ้ดูทรัพยากรเดี๋ยวแป๊บเดียวเหลือแค่เนี้ย
Your will be done.
แต่น้ำมีเหลือเฟือครับผม แต่ข้าวมีน้อย
Show me the way.
ผมว่าเดี๋ยวต้องไปเอานาเข้าตรง กลางจริงๆว่ะเฮ้
Your will be done.
ย
Show me the way.
อยากได้หินอะ
My soul
โอ้ หินหายไปแล้ว มีป้อมขึ้นด้วย
yours.
ขอตีตัวนี้ก่อน หลบหลบตีตัวนี้
I'll crush their skulls.
ตีตัวนี้เอานี้หลบ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเออ
Show me the way.
ก ลับดีกว่า
Your will be done.
<laughs> รอมารอมาใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
I am yours.
ก็แล้วก็ขึ้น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  ขึ้นดิขึ้น อ้าวอ้าวถอยไปละ เออว่ะเอาว่ะ แตกอยู่ครับแตกอยู่ได้อยู่ แตกอยู่แตกอยู่เออจบ โอเคเดี๋ยวทำฟอช มา ฝึกครับผมฝึกครับผมเน้นเน้นครับผม
My soul is yours.
ขอไปดูดิเราเอาหินก้อนนั้นไปเล่นดีกว่า
Your will be done.
<laughs> มีหินให้สองก้อนว่ะ
I am yours.
เอาเอาไปแล้ว
I am yours.
โอ้ <laughs> โหไม่อยากเล่นบอลกับเราขนาดนั้นเลยเหรอ
My soul is yours.
no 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 นี่แน่
My weapon is yours.
กลับดีกว่า กลับดีกว่ากลับดีกว่าเพื่อนเอ้ย
Crush their skulls.
เออ
Show me the way.
กลับดีกว่ากลับดีกว่าอยู่ทำไมอะ
My soul is yours.
no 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 no
Show me the way.
รอมารอมา
Your will be
ไม่ตามเหรอเฮ้ย แน่
Show me the way.
โอเคเดี๋ยวเราไปหวดเขาดีกว่า เอ่อนี่ ไปทำอะไรดี สร้างอะไรไม่ได้เก็บข้าวก่อนดีกว่าโอ้โหข้าวหมด เดี๋ยวนะ ไปไปนี่ดีกว่า รีบมาดีกว่า วิ่งมาทางนี้ เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดเซตสร้างนาข้าวตรงนี้เลย ไม่ใช่นาข้าวกระท่อม ยุ้งฉางครับผม เอาไว้เก็บข้าว
I am yours.
แล้วก็ไปป่วนต่อ
I tend.
โอ้โหข้าวหมด ไม่มีให้
Break their knees.
นี่นะ
Bow to the Lotus.
เออแตกนะแตกนะตัวนี้มันติดอยู่ไปไหนไม่ได้ อ้าวเดี๋ยว โอ้โหมาก่อนเราอะเฮ้ย กลับดี กว่า
Your will be done.
งั้นเราต้องขึ้นตรงนี้ครับ ผม
I am yours.
เราต้องไปล่อชาวบ้านเขา
My soul is yours.
ตรงนี้ ถ้าทำได้
Show me the way.
ไม่น่าได้ว่ะดูดิดูดิ
Will be done.
วิ่งใส่ลีฟฟิสิกอลอย่างเดียวเลยว่ะ อย่าตาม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  ก็จะล่อเราเข้าป้อม no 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 no
My weapon is yours.
ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไปหวดเข้าไป เฮ้ยผมดาบกับกระบองอะเอาดิ
Is yours.
เห็นดีกว่าไม่เอาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนขอเคตรงนี้ก่อน
To the death!
แตก ชาวบ้านเราแตกหมดว่ะ ต้องเรียกทำ town square ครับผม จะได้สร้างบ่อน้ำ ถ้าเกิดมีบ่อน้ำเราก็ไม่ค่อยไม่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับด้านล่างนั่น
Swiftly.
ใส่หินก่อน
Swiftly.
อยากได้หินไปเล่นตรงไหนได้
I serve.
เฮ้ย โอ้โหตกไหมเนี่ย ได้ไหมโอ้โห ไม่ได้ป่ะ
Quickly.
ลาก่อนเออ
The leaf.
กะจะไปเล่นซะหน่อย
I serve.
มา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  เราล่อกันเลย
Claims
ตรงเนี้ย ไม่เอาของผม
To the future.
ขอได้ไหม ขอเถอะ ขอเถอะ ผมร่อยหรอมากเลย เออ จบ โอเค หวดหวดตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยมีคนแก๊งหลังว่ะ ไม่เอาไม่เล่น
Savages.
ดาบของมีคมของอันตรายใช้กระบองดีกว่า <laughs> จบ
I move with
หวดต่อ เฮ้ย เดี๋ยวเขาเล่นเขาเล่นบ้านผม มานี่มานี่มานี่หนึ่งสองพัวนี่อย่างน้อยก็เสร็จไปตัวหนึ่ง เลือดแดงนะครับผม กลับมาดีกว่า กลับมาไล่ตีเลย เออ เดี๋ยวก่อนนะ ผมปล่อยตรงกลางไปก่อนดีกว่า ด้านล่างด้านล่างด้านล่างไม่ใช่ตรงกลาง ผมยังไม่ได้อัพค่าหวดหวดกระบองมาเลยให้มันตีเข้าฐาน เอา square อีกนิดนึง
I tend.
ยังไงก็ต้องทำตรงนี้ให้เสร็จว่ะ ขอเก็บข้าวอ่ะ อย่างน้อยๆขอทำ town square ได้ หลังจากนั้นคือผมปล่อยเลยอะ
Quickly.
แต่ว่าจังหวะเนี้ยผมต้องการตรงนั้นก่อน ไม่งั้นไม่ได้
Swiftly.
ขอแค่มีบ่อน้ำอ่ะผมก็สบายแล้ว
With the wind.
ขอปวดนะครับ
The leaf obeys.
ไปข้างบน
Kill the
เราจะล่อตรงนี้
I move with haste.
โอเค ออก
With the wind.
ตีตรงนี้ เออ เอาด้านล่าง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลมเข้าไป no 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 no
Break you.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
I listen.
เผลอไม่ได้นะครับเนี่ย เผลอแล้วแบบวิ่งเข้าวิ่งเข้าเนี่ยฮะ
I obey.
เออ เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าผมไป
Weapon is yours.
ออกก่อนดีกว่า
Show me the way.
ผมต้องการท่าหวดป้อมก่อนนะ
Yours.
ท่าหวดฐานนะถึงจะได้โอเค
Show me the way.
เดี๋ยวผมต้องไปยึดตรงกลางก่อนดีกว่า ไม่ใช่ตรงกลาง ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างนาเข้าข้างล่าง
My weapon is yours.
no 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 กลับก่อน no no
I am humble.
อันนี้ ฝึกก่อน ฝึกเพิ่มก่อน เสียไปเยอะเมื่อกี้
I am the root.
อย่างนั้นอย่างน้อยๆได้สองตัว
It is the way.
ขอโอเคก่อนได้ไหม
I smell
ฝั่งนู้นนี่ก็จนเหมือนกันนะเนี่ย
blood.
โอ้ ก็คือสรุปคือคีย์ของด่านนี้ก็คือยึดนาตรงกลาง ถ้ายึดไม่ได้ก็จะจนๆกันอย่างเงี้ยทั้งคู่
Your will
The savages die.
no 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 ไม่อยากเก็บข้าวนะครับ เร็วดิ เร็วดิ
I listen.
ออกก่อน ออกก่อน ออกก่อน
Why?
มา ไปเลย
To the death!
หยุดหยุดหยุดไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม แล้วก็นี่
I am yours.
มา แล้วก็ตอดครับผมตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ครับผม หยิบมาครับ เฮ้ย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 มัน no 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 อย่าวิ่งใส่อย่าวิ่งใส่ไม่ดีไม่ดี เอาเบรกคนไร้ไปกินหน่อยไหม ฉับฉับ ฉับฉับ เออจบ จบ โอเค
Your will be done.
โอเค ดักเลยครับ <laughs> มามาครับมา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 
I toil.
รีบสร้างให้เสร็จ จะได้เก็บข้าวตรงนี้แล้วจะได้สร้างบ่อน้ำสักที โอ้โห อย่างจนครับผม
I am humble.
เดี๋ยวมาตรงนี้สร้างให้เสร็จเลย
I serve.
โอเค ได้ละ ท่ากระบองจอมหวด เฮ้ยเฮ้ยมีคนแก๊งหลัง
Show me the way.
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย ดี
Your will be done.
ดีนะไม่แตก
I am
เฮ้ย เฮ้ยเขาเขาเล็งอะไรอยู่ เขาเล็งอะไรอยู่ แต่เราไม่รู้ เราขอหวดก่อน นี่ไง
I'll crush their skulls.
หวดเลย หวดเลย สองที่เรียบร้อย เก็บข้าวด่วนๆ หาตังมาทำบ่อน้ำ
Life is yours.
ตีดิ ตีดิ ช่วยกันตีดิ เออ จบ
I toil.
อย่ามาแก๊งหลังเรา แหมเล่นลีกเหรอ ชอบเล่นลีกออริเจนนั่นนาย <laughs> ชอบแก๊งเลนอื่น
The way.
เฮ้ย อะไร อันคิดวันเหรอ แป๊บนะ หยุดก่อน
The leaves obey.
มาทางนี้ แล้วก็ มันไม่ถึงว่ะ นอกระยะ มีคนวิ่งใส่ว่ะเฮ้ย จะมีคนมาแก๊งเราหรือเปล่า
Smell their blood.
เออใส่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 โอ้โห ถอยหลังอย่างไว เก็บข้าวสบายแล้วครับผม บ่อน้ำนี่แหละที่ใฝ่ฝันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะไม่ใช่อย่างนี้
I serve.
With the wind.
หยุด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 ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม บ่อน้ำเลยบ่อน้ำเลย ด่วนๆ ที่ใฝ่ฝันไว้มาถึงแล้ว
I obey.
เออจะได้แบบรดน้ำต้นไม้
Ten.
โอเค
I am the root.
เฮ้ย มีคนตามไปนู่นเลยวะเฮ้ย ก็สั่งถอยแล้วไม่ใช่แต่มันชอบไปเองเนี่ยฮะ
With the wind. Leaf obey.
โบร แตก
The leaves obey.
เก็บแทนทันไหม โอเคครับทันว่ะ
It is the way.
เกือบแตก โอเค
I serve.
เก็บน้ำ ไปเก็บข้างบนครับผมไม่ต้องเก็บแล้วตรงแม่น้ำเนี่ย
I tend.
โอเคครับผมเริ่มจะร่ำรวยเงินทองแล้วรีบสร้างเลย รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้เก็บข้าวร่ำรวยร่ำรวย
I obey.
เงินเริ่มกลับมาครับข้างข้างล่างนี่ก็เป็นของผมนะ
The leaf obey.
แต่เขาจะมาเอาคืนเมื่อไหร่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
The leaves
ผมจะไม่กันข้างล่างนั่นนะแบบไม่สร้างป้อมกันนะ
The leaf obey.
แค่นี้ก็จนจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
I learn.
เดี๋ยวเน้นเอาทหารวิ่งไล่ก็เอาแล้วกัน
I serve.
เราขอหวดตรงนี้ได้ไหมขอหวดตรงนี้ได้ไหม
Quickly,
อุ้ย
swiftly.
อุ้ยเดี๋ยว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 โดนอะไรเนี่ย โดนอาคินวันเหรออุ้ยเอานี่เตียเคก่อน
Die.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยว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 มันไม่ยิงออกดีกว่าออกดีกว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่า
With the wind,
ไม่ได้วะ มีท่ากระโหลกเขียว
the leaf obeys.
ต้อง
I toil.
Unclean One แล้วครับผมผมอะ ผมต้องมาเก็บม้าด้วย ข้างล่างเห็นมีม้าอยู่ โอ้โหกว่าจะได้เก็บม้านี่อย่างแสนยากลำบาก ต้องเล่น ผมจะเล่น Unclean One เป็นแนวหลังนะ แล้วก็เดี๋ยว
I serve.
เอาพวก unit tier หนึ่งนี่แหละ
I tend.
เป็นตัวยืนหน้า ตัวนี้เก็บเข้ากันเพลินนะครับผม
I obey.
โอเค เดี๋ยวนะ อ่า ผมก็ต้องไปเก็บม้า
Quickly! Show me the way.
แป๊บหนึ่งนะครับผม ผมรู้สึกว่า ผมควรจะมาเช็คฝั่งนี้หน่อย ผมมีความรู้สึกว่าผมจะโดนมันเล่นแง่กับเรายังไงไม่รู้อะแบบเนี้ย
I tend.
เหมือนไอ้ map นั้นน่ะที่เป็นภูเขาอะเจอหมาป่าลุมอะตอนวิ่งผ่านป่า
Obeys.
ไม่มีเหรอ
With the wind.
เอามีตัวหนึ่งโอเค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  ดีนะมาเช็คก่อน
I toil.
ไอ้ map ไหนเป็นป่านะครับพึงระลึกไว้เลยว่ามีหมาป่าแน่นอน <laughs> เจอทุกด่าน โอเคเก็บม้าเลย
I serve with the wind.
แล้วก็นี่เดี๋ยว Leave Disciple โอเค เอาตัวนี้มาตัวหนึ่ง Brother Brother Six Brother Brother อ่าหรือว่า
I obey.
รอก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย โอเค ฝึกเลย
The wind.
Unclean One ต้องเน้นๆ Unclean One ครับผม เท่ากับว่าผมจะมี Siege Unit สองแบบเลยนะ แบบตีไกลกับตีใกล้อย่างอย่างละหนึ่ง Unclean One กับ Staff Adept เออ เขาไม่มีความเคลื่อนไหวนะ เพราะว่าเขาก็จนเหมือนกัน
With the wind.
ผมว่าเขาน่าจะได้บ่อน้ำช้ากว่า เพราะว่าเขาเสียตรงกลาง ไม่ใช่ตรงกลางข้างล่างนาข้าว
Leaves.
เออ
I learn.
อ่าฮัลโหล
The wind.
อู้มีคนดักอยู่ตรงนี้ว่ะเฮ้ย Unclean One สอง มีคนวิ่งใส่เราว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สลับตัวสลับตัว ชาวบ้านตรงนี้แตกหมดเลยว่ะ อย่างน้อยๆคนเก็บไม้ก็รอด no no หยุด อย่าทำอย่างนั้นเลย
Why?
โอเค สร้างนี่ก่อน สร้างแม่สาวิกาก่อนเรือนกระจก
I tend.
ขอมีตัวฮิลด้วยหน่อย
I toil.
อย่างน้อยๆเราอาจจะได้เปรียบครับผม เพราะว่าดูเมื่อกี้นี้ไม่เห็นเขาสร้างเลยนะ
I tend.
ไอ้แท่นอัญเชิญผีกับเรือนกระจกไม่มี หรือว่าผมพลาดอะไรไปวะ ฮะ หรือว่าจริงๆมันมีแต่ผมไม่เห็น อาจจะอาจจะใช่ก็ได้นะ
Is the way.
ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ไม่นอน รอลัดเลาะป่าไป โอ้โหหมาป่าสอง โอเค
I serve.
ม้าก็มีสอง โอ้แบบนี้ม้าอย่างจนครับผม ถ้าใครได้นี่ได้เปรียบวะเนี่ย เฮ้ยมีเก็บน้ำตรงนี้ว่ะเฮ้ยไม่เอาไม่เก็บไม่เก็บไม่เอาไม่เล่น อะไรจุดฟ้าๆในแมป เดี๋ยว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  เอาว่ะเขาล่อเราตรงนั้นว่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอหวดอันนี้ให้เสร็จก่อน ผมว่าผมแก๊งหลังได้ว่ะ <laughs> ผมว่าผมแก๊งข้างหลังได้ว่ะ ดูดิ มันแบบ Unclean One ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยผมวิ่งเข้าไปช่วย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 ชาแตกเลย เฮ้ยมีกระโหลกเขียวตรงนั้นใช่ไหม
I fly.
นี่เลยนี่ต้องช่วยช่วยชาร์จหน่อยครับผม ไปเร็วไปเสริมเร็วด่วนๆ เฮ้ยเดี๋ยวกระโหลกเขียวอีกแล้วโอ้โหไม่มีตัวตีไกล ออกออก ออกหิวได้ไหม เดี๋ยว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 มันไม่ใช่ได้อย่างเงี้ยหิวก่อนหิวก่อน
I fly.
ไม่ทันว่ะแตก กระโหลกเขียวว่ะเฮ้ย คือแบบที่ผมถามหน่อยเถอะ แค่นี้ยังจนไม่พอ <laughs> แค่นี้ก็จนจะแย่แล้วนะยังยังเอาไปกินชาวโอ้โหแตก ยังเอา Unclean One ไปกินชาวบ้านทำ
I fly.
skill อีกเด้อ เดี๋ยว มันไม่ได้เว้ยเฮ้ย
I listen.
เราอย่าไปน้อยหน้าครับผม โอเคมาหมด
I toil.
อุ้ยมีตัวหนึ่งรอดมาเฮ้ย กลับมาทางนี้
I tend.
เข้าเลย เอ้ยหมาป่าหมาป่าเกินไหม no way no way เดี๋ยวกันนะ ผมต้องฟาร์ม unit เพิ่มตอนนี้ population คือสิบสี่ สร้าง creep นี่อย่าหวังเลยด่าเนี่ย
Feathers on the wind,
จนขนาดนี้อย่าหวังว่าจะสร้าง
with the wind.
creep ได้
Why?
โอเค เดี๋ยวผมต้องไปแบบ
I listen.
backdoor ครับผม
Why?
เอา เข้าข้างหลังบ้านเขา
I am the root.
ฝึกแบบ แหมต้องมีการฝึกแบบเอาเป็นเอาตายเกิดขึ้นครับผม ตรงข้างล่างเราปล่อยเลยก็ได้ผมเพราะผมมีบ่อน้ำแล้ว
My pets will follow.
ไม่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ โอเค รอบนี้ไม่เน้น meta warlock นะไม่ทำเลยดีกว่า
I obey.
โคตรจะจน <laughs> โอเค Unclean One
With the wind.
เดี๋ยวพอได้ Unclean One อีกสักพอประมาณผมจะบุกเลย แต่ก่อนอื่น ผมต้องทำการป่วนเขาก่อน สลับม้า มาครับผม เราขอวิ่งเข้าไปนะ แล้วเดี๋ยวขอเผาสักที่หนึ่งที่ไหนก็ได้
I serve with the wind.
เอาตรงนี้ ชั่ว นี่แล้วก็วิ่งกลับติดไฟแล้วกลับเลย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  ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม โอเค Unclean One สอง Unclean One ตัวที่สาม
I move with haste.
ก็จะมีเหมือนกัน เอ่อ Stamina กลับมาหรือยังเดี๋ยวรอก่อน รอให้ stamina มาเต็มๆก่อนแล้วเดี๋ยววิ่งเข้าไปใหม่ โอเคครึ่งหลอด อีกนิดนึงเต็มงั้นก็ไปเลยแล้วกัน ค่อยๆเดินไป เราจะเข้าไปนะครับผมคราวนี้เราต้องเล็งตรงฟอช เราจะเล็งตรงฟอช เผา ชึบเรียบร้อยออกเอาเดี๋ยว โดนด้วยเหรอ เอาแล้วเดี๋ยวม้าไม่แตกด้วยประเด็น เขาโดไปขี่แล้ว เดี๋ยวนะ ผมว่างานนี้มันต้องแบบ ต้องมีมวยแล้วครับผม
I am humble.
มันไม่ได้ละ ผมต้องเปิดไฟแล้วว่ะเฮ้ย ขอม้าคืนอ่ะขอม้าคืนด่วนๆเลย ผมจะได้ม้าคืนมาก เอาผีมาตัวนี้เลย let's go แล้วก็ให้ skill ครับผม อ่า มีคนไฟกันเกิดขึ้นว่ะเฮ้ย มันโดนม้าเราไปแล้ว <laughs> เฮ้ยม้าอย่าแตกนะเฮ้ย ขอม้าได้ไหม ประเด็นคือ Lotus คู่ไงมันขี่ได้ <laughs> ถ้าเผ่าอื่นนี่ไม่ได้นะบอกเลย เฮ้ยบ่อน้ำกับไฟลูกชอดช่วง <laughs> ยังยังไม่ยังไม่ได้ดับไฟเนาะ ให้ skill ด่วนๆเลย เฮ้ยเอาม้าคืนมาเอาม้าคืนมา เอาม้าฉันคืนมา โอ้โหมันไม่น่าได้ว่ะเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเข้าไปเข้าไป ตีดีก่อนตีดีก่อนอย่าดับไฟ เอออย่าดับไฟอย่าดับไฟไม่เอาขอน้ำด้วย ขอน้ำด้วย ไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำ เออแตกซะ จบ แล้วก็หวดต่อเฮ้ยเขาแก๊งหลังบ้านเราเฮ้ยอย่าอย่าเข้าไปอุ้ย นั่นไงอู้ไม่แตก เขาแก๊งหลังบ้านเราเฮ้ย มีแค่นี้อ่ะมีแค่นี้ใช่ไหม มีแค่นี้คือเสร็จนะเฮ้ยแบบเนี้ย
Your will be done.
มีแค่นี้ก็เสร็จผมสิครับ อีแบบนี้ก็ต้องโดนกันสักทีสิครับ เคลียร์ให้เสร็จก่อนแล้วเรากลับไปถล่มฐานเขา หยุดก่อนเลยอังคีนวันวิ่งช้า พอไม่ต้องมา เออเออ เออ จบ จบนะ มันถึงเวลาแล้วครับผมที่เราจะต้องไปบุกเพิ่มครับผม เราต้องไปแบบสายฟ้าฟาด เอ้าไม่แตกเหรอ เออจบ ขยับขึ้นมาขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน เออเดี๋ยวนะครับ สร้างป้อมดีไหม ไม่สร้างดีกว่า ไม่สร้างดีกว่าไม่เป็นไร มีตัวหนึ่งสวย แยกกลุ่มเลยครับผม มาตัวตีใกล้ก็ให้ก็ให้ skill กับตัวตีใกล้ <laughs> ตีไกลก็ให้ skill ตัวตีไกล เราต้องลุกคืบครับผม เราจะเข้าไป เราต้องค่อยๆทำลายทีละฐานครับผม ส่งอันครีมันไป บ่อน้ำเหรอ บ่อน้ำทำไม
With the wind.
บ่อน้ำมาทำไม แบ่งเบลดคนไร้ไว้ที่บ้านบ้างครับผม เดี๋ยวเผื่อโดนแก๊ง แตก โอเค no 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 เออ ไป ไป โอ้ ไป เรามีเยอะครับผม เรามีเยอะกว่า เพราะว่าเรารวยมากครับผม ไม่นะ ยิงไม่หยุดไม่หย่อนเว้ย ต้องหวดก่อนละ ต้องแบบปลาโคลน ปลา เอ่อ เรียกว่าโคลนหรือว่าอ้วกดี อุ้ยอะ อุ้ย ไม่แตก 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 เฮ้ย อย่า อย่า อย่ารอบละครั้งนึงแล้วอย่าเข้าไปอีก สวย ขยับหน้า อย่าเข้าไป อยู่ตรงนี้ โอเค ประจำตำแหน่งครับผม อยู่ตรงนี้ วงกระบอง เอ้ย ถ้ามันเกณฑ์เกินไปจริงนั่นเนี่ย ดูดิ ดูดิ ไม่เข้าสักดอก โอเค จบ ไอ้พวกตัวติ๊กใกล้ๆอย่าเข้ามา อุ้ยอุ้ย ไม่แตก ไม่แตก กลับออกมา กลับออกมา เออ เสร็จไปป้อมหนึ่ง เราต้องแบบ ไปตัวนี้ โอเค เราเอานี่มา ไปเสริม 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 ไม่ต้องกันบ้านละ ไปให้หมดเลย สวย สวยงามครับผม อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป อุ้ย มีตัวแหลมแล้วโดน ถ้างั้นก็ใส่เลยครับผม โดนไปตัวเดียวถือว่าคุ้ม อุ้ย กระโหลกเขียว กระโหลกเขียว นี่ไง จบ ไป ไป โหด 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 โหดเลย มีทั้งโหด มีทั้งปลา เอ่อ เอ่อ โคลน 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 ทั้ง ทั้งโหด ทั้งโคลน จบ ไป ไป เออ โอเคครับ อ่า อัปเกรดเลือด จัดไป สวยครับ สวยครับ โหดกระท่อม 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 มาทางนี้ สร้างอะไร ไม่สร้าง ไม่สร้าง <laughs> ฝึกเพิ่มดีกว่า จังหวะนี้นะครับผม ไม่ทรงไม่สร้างอะไรมาแล้ว ฝึกเลย โอเค เรียบร้อย ปล่อยไว้นะ ปล่อยไว้ เราจะไม่หวดจนเละ ปล่อยไว้ก่อน เขามีฐานสองข้างล่าง เดี๋ยวเขาจะได้เวลาฟื้นตัว ฉะนั้นเราจะใช้ช่วงจังหวะเนี้ย ช่วงชิง เข้าไปถล่มให้เละเลย ค่อยๆไปครับผม เก็บ stamina ไว้วิ่งบ้าง อ่า คลิปก็อีกนิดนึงจะได้เนี่ยตอนแรกว่ามันคงคงไม่น่าจะได้แต่ว่ามันก็น่าจะได้อยู่สรุปคือมันน่าจะได้แต่ว่าผมตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ได้ พูดอะไรเนี่ย <laughs> เตะทิ้งเตะทิ้งไม่ต้องเล่น สวย โอเค let's go
Show me the way.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ไปดีกว่าไปดีกว่าไปเลยไป เลย
Your will be done.
ไม่ต้องทำแล้วครับอาครีมันมีเยอะแล้ว โอเคไปดูก่อนตัวหนึ่ง มีอะไรอยู่ตรงนั้นบ้าง Hello it's me Hello it's me เบลดโคไลเพียบเลย มาทางนี้มาทางนี้ ตีชาวบ้านให้แตก ไม่แตกว่ะกลับกลับกลับ โอเคประจำตำแหน่ง ประจำตำแหน่ง อย่าเข้าไปนะ หยุดตรงนี้แล้วก็นี้คงกระบอง เออตีไม่ได้ละ เอ้ามีกระโหลกเขียวข้างหน้าวะเฮ้ย ดีนะมีตัวนี้อยู่ Leaf Disciple แบ่งไว้เลยเอาไว้จัดการเคลกระโหลกเขียว ลุย อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ ประจำตำแหน่งอู้มีคนโดนโอ้ไม่ตาย อัพเลือดมาแล้วอัพเลือดมาแล้วอึดขึ้นโหดเลยโหดเลยเออเฮ้ยมันมีคนสวนกระแสว่ะเฮ้ย มันมีคนสวนกระแสว่ะเฮ้ย มีคนสวนกระแสต้องรีบเข้าไปฝึกสักหน่อย โอเคป้อมนี้แตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย เออจบ อย่านะอย่านะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ Leaf Disciple ก็ไม่แตก ถ้าอย่างงั้นก็หวดเลยครับผม เดี๋ยวนะไอ้พวกไอ้ไอ้ตัวที่วิ่งสวนกระแสเนี่ย มานี่มานี่มานี่
Am yours.
รอเขาป้อม
Your will be done.
รอเขาป้อม รอเขาป้อม แหมไม่ตามว่ะเฮ้ย หวดให้เสร็จเลยครับหวดให้หมด เดี๋ยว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 มาทางนี้มาทางนี้ อย่าไปดักดักดักเดี๋ยวอย่าไปดักทางเกิดชาวบ้านเออ โอเค เรียบร้อยครับผม หน่วยนี้วิ่งไปดูดิ ลี้ภัยทันหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อย โอเคอัปเกรดอันครีวันแข็งแข็งแกร่งขึ้น โอเคเก็บข้าวใหม่เอามีคนลี้ภัยมาทันวะเฮ้ย มีมากถึงสองคน let's go let's go เฮ้ยมีสามมีสาม มีสามตีอย่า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 ฝึกอย่าฝึก เออ อ่าจบพอดีชาวบ้านคนสุดท้าย จี จีครับผมเฮ้ยแบบนี้เล่นมันดีว่ะเฮ้ย เออเดี๋ยวเล่นบ่อยๆดีกว่า